ณ ดินแดนที่ราบสูงแห่งภาคอีสาน กับหมู่บ้านน้อยน้อยที่ชื่อว่า บ้านโนนเสมา
หึนั่นเตยพาผู้ใดมาวะบ่เคยเห็นหน้าท่าทางบ้านนอกอีหลีแหละเนาะสูอีหลีละ หรือบอกกับแฟนมัน
นี่พวกเฮา เฮาสิมาแนะนำให้รู้จักเพื่อนใหม่ เขาชื่อว่าจุน ย้ายมาจากขอนแก่น สิมาเรียนห้องเดียวกันกับพวกเฮา
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเด้อ แต่ละคนพากันชื่อว่าจั่งใดแหน่ล่ะ
เขาซื้อว่าแบงเขาซื้อว่าอ้วน ไปบัดนี้ซื้อขนมกินกันอีกเราไปเล่นแท็บเล็ตอยู่บ้านไปบ่ ไป ไปบ่
บ่ไปดอก เราสิกลับบ้าน
ไปบ่
บ่ไปดอก เราสิกลับบ้าน
เอ้า คือบ่พากันเก็บขยะไปทิ้ง คือพากันลุกไปจั่งซั้น
ไปยังดอกวันจันทร์ก็ได้เก็บคือเก่ามื้อนี้วันเสาร์บ่มีผู้ใดยิ้มดอกกูอยู่เออแม่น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 
นี่ละจักบาทอะ
ห้าสิบบาทจ้า
คันบ่เอาถุงพลาสติกอะครับ มันเฮ็ดให้โลกร้อน
เฮ็ดหยังกระโดดกระเด้แท้ ส่วนไปเล่นแท็บเล็ตก็บ่ไป
ปลูกต้นไม้ เพราะให้มันเป็นร่มเย็นเย็น
ปลูกอิหยังแค่นี้ก็รกแล้ว
เอาเอา ตัวคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น เราอุตส่าห์หาต้นไม้มาได้
นี่อ้วน โตอย่ามาแกล้งหมู่เฮาเด้อ โตมันนิสัยบ่ดีอีหลี
ภาษาต้นไม้ต้นเดียวคือเสียดายคักแท้ เตยก็ซอยมันแท้เตยแม็กมันซะบ่
โตมันนิสัยบ่ดีอีหลี เฮาเป็นหมู่เป็นพวกกัน อย่ามาเว้าจั่งซี้เด้อ
โตเฮ็ดเกินไปแล้วเฮาบ่อยากเล่นกับโต ห่วยภาษาต้นไม้ต้นเดียวคือพากันเดือดร้อนคักแท้
ต้นไม้ต้นเดียว ตัวอาจสิได้พึ่งพามันก็ได้เด้อ อย่าประมาทไป
อิหยังของพวกมันวะ เบื่อแล้วแท็บเล็ตไปหายิงนกดีกว่าไปผู้เดียวเนี่ยคอยบ่มีคนมาหากิน โอ้แท้มึงนี่ไหม ให้เห็นต้นไม้ต้นนั้นแล้วไปเสาห้อมอยู่ดีกว่า มุมไม้มุมนี้เย็นสบายอีหลีบักจุนบ่ถือกต้นไม้ต้นหนึ่งอาจช่วยชีวิตเราได้ถ้าเราบ่ได้ต้นไม้นี้เราตายแท้ๆ
ต้นไม้ต้นเดียวตัวอาจสิได้พึ่งพามันก็ได้เด้ออย่าประมาทไป อย่าประมาทไป อย่าประมาทไป
ล้วนจวนอยู่บ้านบ่ เอามาเอี่ยม เฮ็ดอีหยังอยู่เอามาเอี่ยม
มื้อนี้กวาดบ้านแม่บ่อยู่ เลยซอยเพิ่นเฮ็ดงาน
มื้อนี้เราอยากมาขอโทษตัวหลายๆที่เฮ็ดกับตัวไว้คราวก่อน เราสำนึกได้แล้วล่ะว่า ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่ดีมันช่วยมนุษย์ได้อีหลี
บ่เป็นหยังดอกเฮาหมู่กันบ่เคยโกรธตัวเลย มาเฮาสิพาไปเบิ่งบ้านเฮา
แล้วเราเห็นโตเก็บถุงปุ๋ยหยังมาหลายแท้
ถุงปุ๋ยส่วนหนึ่งเอามาใส่ขวดกับกระป๋องนี่ล่ะ อีกส่วนหนึ่งเอาไปใส่ดินปลูกผัก
หมวดเรางึดในโตอีหลี ที่โตเฮ็ดไปมันช่วยให้โลกบ่ร้อนขึ้น
แม่นแม่นเฮาพยายามใช้วัสดุธรรมชาติที่มันย่อยสลายง่าย แต่ก็มีคนมักง่ายหลายพากันทำลายสิ่งแวดล้อม ปะเฮาสิพาไปเบิ่ง
นี้สักหมื่นปี
นี่เห็นบ่ตัวอย่างของคนมักง่าย อีกจักหน่อยก็มีคนมาเผาขยะหมู่นี้ มันเลยเฮ็ดให้โลกเราร้อน สิ่งแวดล้อมก็เสียเบิด ขาดความสวยงาม
ที่พอตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม